สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot Journey นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ Collective Energy นะคะ พลังงานอาจจะไม่ตรงทุกคนนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจูนคลื่นติดกับ ผู้อ่านไพ่หรือเปล่า ช่วงเวลาอาจจะ ตรงหรือไม่ตรงหรือยังไงมันแล้วแต่ energy พลังงานของเรานะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ข้อความจากเขาถึงคุณ แต่เราจะไม่ใช้ไพ่ข้อความนะ เราจะใช้ไพ่ไลเซียทาโร่ คนคนนั้นที่คุณนึกถึงนะคะ ตั้งจิตเลย ตั้งจิตถึงเขา นึกถึงหน้าเขานะคะ แล้วส่งพลังงานมาที่ไพ่ที่ผู้อ่านไพ่นะคะ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณ คนคนนั้นในใจคุณ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณคะ The Magician หัวกลับ เขาอยากจะทำอะไรให้ได้มากกว่านี้ แต่ตอนนี้ไม่สามารถทำอะไรได้เลย สองดาบค่ะ มีบางอย่างที่เขาต้องเลือกต้องตัดสินใจ เขาลังเลในความรู้สึกตัวเอง บางครั้งจนกระทั่งทำให้เขาต้อง ปิดหูปิดตาตัวเองไปเลยด้วยซ้ำนะ The Hermit จนกระทั่งทำให้เขาต้องเงียบต้องนิ่งต้องพิจารณาอยู่กับตัวเองเฝ้าถ้ำนิดนึง ทบทวนเรื่องราวต่างๆ และความรู้สึกต่างๆนะคะ อยากติดต่อสื่อสารเข้ามาหาคุณเหลือเกิน แต่ก็ไม่มีโอกาส ไม่มีจังหวะ ไม่รู้จะเข้าหายังไง ไม่รู้จะติดต่อเข้าหาคุณยังไงนะคะ Eight of Pentacles นะคะ 1 เหรียญก็มา แต่ถามว่าเขายังถือคุณถือความรู้สึกระหว่างคุณสองคนอยู่นะคะขอดูไพ่ใต้สำรับนิดนึง 7 ไม้หัวกลับนะคะ ตอนนี้ความรู้สึกของเขาไม่สามารถต้านทานความรู้สึกตัวเองได้นะ เพราะเขาก็ยังรู้สึกกับคุณอยู่แหละแล้วเรามาดูกันต่อค่ะ เรามาดูกันต่อซิว่า เยอะเกินไม่เอานะ เรามาดูกันต่อซิว่า เขาอยากจะบอกอะไรคุณเพิ่มเติมไหมคะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณเพิ่มเติม ถ้าเขาพูดกับคุณได้ คุยกับคุณได้ ยกหูโทรหาคุณตอนนี้เขามีอะไร อยากจะบอกกับคุณ อยากจะพูดกับคุณคะ โอ้โห Eight of Cups 1 ถ้วย ฉันยังมีความรู้สึกกับเธอ ฉันยังรู้สึกถึงเธอ ฉันยังมีความหวังดีให้เธออยู่นะ King of Wands นะคะ จนบางครั้งเนี่ย ความรู้สึกมันล้นออกมานะคะ จนเขาไม่มีความเป็นตัวของตัวเองเลย เขาสับสน เขาไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง นะคะ ไม่กล้าด้วย ส่วนใบนี้เป็น Page of Pentacles นะคะ จะเข้าหายังไงดีคิดไม่ออกไม่รู้จะต้องหาวิธีไหน นะคะ The Lovers นะคะที่ผ่านมามันอาจจะมีเรื่องความรักมากกว่า2คนนะคะมันก็เลยมีปัญหาระหว่างคุณกับเขาทำให้คุณเดาคุณสงสัย นะคะ เป็นไปได้นะคะว่าคุณ2คนอาจจะทำงานที่เดียวกัน อยู่ในสังคมเดียวกันเป็นเพื่อนเคยเรียนด้วยกันหรืออะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้แลดูแบบมันห่างเหินห่างไกลกัน เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณแต่ว่ามันมีแกปมีช่องว่างระหว่างคุณกับเขาแต่ถามว่ายังรู้สึกไหมยังรู้สึกขอดูไพ่ใต้สำรับนิดนึงค่ะ Six of Cups คิดถึงอยากพูดคุยยังมีความผูกพันอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ว่างแล้วเรื่องขัดแย้งต่างๆใดๆ นะคะที่ผ่านมาเขาคิดถึงคุณเสมอ นะคะผูกพันกับคุณโดยที่เขาไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ ขอไพ่สรุป5ใบค่ะขอไพ่สรุป5ใบว่า แล้วเขา คนนั้นที่คุณนึกถึง จะมี action อะไรไหม ในเร็ววันนี้นะคะ เขาจะมี action เขาจะทำอะไรไหมเอ่ย The Fool หัวกลับยังนะคะ ยังไม่ทำอะไรยังไม่ action แต่ก็พยายามแบบประนีประนอม กับความรู้สึกตัวเองและกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาณปัจจุบันนี้ด้วยนะพยายามที่จะ maintain พลังงานคุณกับเขามีความเมตตาอารี ถ้ามีโอกาสและจังหวะนะคะ เขาวางแล้วค่ะอารมณ์ คำพูดที่มันฟาดฟันคุณเขารู้แล้วค่ะว่าที่ผ่านมาเขาใช้คำพูดทำร้ายจิตใจคุณนะคะ7ถ้วยขึ้นมาราชาถือดาบกลับหัวแต่กลายเป็นแบบ7ถ้วยหัวตั้งขึ้นมานะคะ Seven of Cups นะคะ เขาอาจจะต้องมีสิ่งที่จะต้องเลือกต้องทำ บางอย่างเกิดขึ้นในใจเขาแล้วนะคะ แต่ยังไม่ action นะคิดพิจารณาอยู่อึดอัดกับพลังงานตัวเองเหลือเกินค่ะ ไม่ยอมเดินออกมาไม่ยอมทำอะไรอึดอัด แต่ถามว่า มีความรู้สึก มีความคิดไหมว่าจะต้องเลือกต้องทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องของคุณกับเขามีนะคะแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ขอดูไพ่ใต้สำรับนิดนึงค่ะ9ถ้วยนะคะคนคนนี้อาจจะ ลังเลอะไรบางอย่างอยู่อยากเข้าหาคุณแหละแต่ว่า เขาอาจจะมีคนข้างกายอยู่แล้วตอนนี้ก็เป็นได้ อาจจะมีคนใหม่ มีคนคุยใหม่มีแฟนใหม่ไปแล้ว เดี๋ยวเปิดให้อีก3ใบแล้วกันค่ะว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ย จุดจบของคุณกับเขาสองคน คุณและเขา คุณสองคนจะมีจุดจบอย่างไร 10 ดาบ เคยเหนื่อย เคยล้ากันมามากแหละ ไพ่ เอ้ย 10 ไม้ขอโทษค่ะ แล้วก็มี 1 ไม้ขึ้นมานะคะ อาจจะได้มีการเริ่มต้นการพูดคุย โอ้โห King of Cups ความรู้สึกมีอยู่ตรงนี้กับคุณอะ ยังรู้สึก ยังนึกถึง ยังมีความรู้สึกดีๆ ความหวังดี ความรักอยู่ตรงนี้แหละ แต่แปลกที่ตรงที่มันไม่มีไพ่2ถ้วยขึ้น เขาจะติดต่อ พูดคุย นะคะ เพราะว่ายังรู้สึกอยู่ ยังมีคุณในหัวใจ ห้วงหัวใจตรงไหนสักที่หนึ่งอะค่ะ ขออีกใบ แต่ยังไม่มีแผน ไม่มีแผน ไม่มี plan ที่จะ มา commitment หรืออะไรกันนะ คุณสองคนอาจจะโชคชะตาต้องทำให้คุณสองคนแบบแยกจากกัน ยังไม่ใช่เวลาที่ถูกที่ใช่ แต่รู้สึก นึกถึงคิดถึงไหม เต็มหัวใจเลยค่ะ แต่เก็บซ่อนมันไว้หนักมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วย Tarot Healing Tarot Journey นะคะ จะพยายามมาอัปเดตคลิปให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย